ปีดับสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาในค่ายของMazda3 Skyactiv รถปี 2020 เป็นSkyactiv เนาะโอเคครับ ก็โดยเคสนี้เข้ามาด้วยการลูกค้าแจ้งว่าเปิดแอร์นั้นแอร์ไม่มีความเย็นนะครับ ได้ทำการตรวจเช็คนะฮะพบว่าปัญหามาที่ เป็นที่คอมเพรสเซอร์นะครับที่ มีปัญหาเนาะอันเนี้ยท่อไม่คายเหงื่อเลยครับนี่ให้ดู แห้งกิ๊กนะครับไปดูค่าเกจกันครับ อันนี้นะครับค่าเกจนะครับด้าน high side ฮะ190 psi ครับด้าน suction ฮะเห็นไหมครับว่าขึ้นไปค่อนข้างที่จะสูงเกินค่ามาตรฐานที่ต้องต่ำกว่าสัก30 กว่าๆลงมาเนาะแต่รถลูกค้าขึ้นไปที่55 60 65 psi นะครับด้าน suction 65 psi ครับถือว่า สูงกันเลยทีเดียวนะครับทำให้แอร์นั้นสร้างความเย็นไม่ได้นะครับ เนื่องจาก คอมเพรสเซอร์นั้นมีปัญหานะครับ กลไกภายในแต่ยังสามารถแก้ไขได้นะครับด้วยรถลูกค้าเลขไมล์นั้นหลักหมื่นกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ โอเค มาให้ดู ความเย็นหน้าช่องแอร์ที่ทำได้ตอนนี้ครับ อยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสครับ หน้าช่องแอร์อุณหภูมิภายนอก 34.2 องศาเซลเซียสครับเดี๋ยวเราไปดู ภายในกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ให้ดูว่าคอมเพรสเซอร์นั้นทำงานจริงๆนะครับนี่ทำงาน ทำงานพัดลมทำงานนะครับไปดูด้านในกัน รถผ่านการใช้งานมา 94,682 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เท่านั้นนะโอเค เนี่ยเปิดเรียบร้อยนะครับ ความเย็นนะให้ดูครับ ปรับพัดลมปรับความเย็น speed low เลยนะครับ ก็คือ 18 องศานะครับ พัดลมนะครับ เปิดไป 4 ขีดจากทั้งหมด 7 ขีดครับ ลมวนภายในนะครับโอเคนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็ช่างยูก็ขออนุญาตปิดไปในส่วนของระบบแอร์นะ เนื่องจากก็เดี๋ยวมาสรุปอาการให้นะครับ ก็มาสรุปอาการให้นะครับ ก็โดยเคสนี้ จะทำการ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์แล้วก็เปลี่ยน กลไกในตัวคอมเพรสเซอร์นะครับโอเคครับผมติดตามชมครับ ขั้นตอนการ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับในรอบแรกนะครับ สีน้ำมันคอมก็เริ่มที่จะเหลืองเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ ให้ดูเปรียบเทียบน้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมครับที่ผ่านการใช้งานมาเกือบที่จะ100,000กิโลเมตรเนาะ อยู่ซ้ายมือนะครับเป็น used oil นะครับคอมน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่เป็น new oil นะครับขวามือนะครับสีน้ำมันคอมนั้นจะใสนะครับสบายตานะครับผมโอเค อันนี้ก็เราเตรียมที่จะเติมน้ำมันคอมเข้าไปในระบบนะครับ ขั้นตอนการเติมน้ำมันคอมนะเข้าไปในระบบนะครับ อันนี้ก็เครื่องก็กำลังทำการดูดน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับของใหม่ขวามือนะครับ ขั้นตอนการฉีดล้างทำความสะอาดแผงรังผึ้งแอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำครับ อันนี้ก็เป็นบริการฟรีจากทางร้านยูออโต้แอร์ครับก็ทำการสแกนตรวจเช็คภายในกล่อง ECU ให้ลูกค้าระบบปกติสมบูรณ์ครับ ส่งงานนะครับสำหรับMazda3 Skyactiv ปี 2020 ครับ มาเลยครับ มาเลยครับ ขอบคุณลูกค้าจากสะพานขาวนะครับที่มาใช้บริการร้านยูออโต้แอร์ครับ มาเลย มาเลย ยาวเลยพี่ มาเลยครับ มาเลย มาเลย ขอบคุณลูกค้าจากสะพานขาวที่มาใช้บริการร้านยูออโต้แอร์นะครับ ไปแล้ว